สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันอังคารนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเคยนะคะ งานต้องมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันสำคัญนะคะในยุคนี้ ในเดือนนี้ ทุกสาขาอาชีพ ทุกหน้าที่การงาน เป็นไปได้ด้วยดีมากนะคะ ตรงนี้นี่คือมาจากฝีมือล้วนๆนะคะ คือคุณเป็นคนทำงานเก่งนะคะ พบปะผู้คนมากมายทุกวันนะคะ เห็นได้ชัดคือพ่อพ่อค้าแม่ขายจะเห็นชัดสุดนะคะ ที่ว่าต้องไปพบเจอลูกค้าบ่อยๆ พวกเซลแมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นภาพตัวเองบ่อยๆ เห็นเห็นเห็นว่าตัวเองจะขึ้น เห็นดวงคุณขึ้นยังไง มือขึ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเห็นได้ชัดกว่าคนที่ทำงานประจำ เพราะคนทำงานประจำเขาจะมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อ่าทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย มีโอทีมาก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีก็พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วพ่อค้าแม่ขายในในเดือนนี้จะเห็นได้ชัดกว่าคนที่ทำงานประจำนะคะ คือไม่ต้องกังวลในเดือนนี้ งานคุณมาดีมากอยู่แล้วนะคะ ด้วยบุคลิกภาพเอ่ย ด้วยหน้าตาบุคลิกภาพน้ำเสียงคำพูดอะไรของคุณมันดูดีหมดเลยนะคะ เพื่อนร่วมงานก็รักนะคะ เพื่อนร่วมงานก็รักนะ ก็ใครทำอาชีพเสริมอยู่ก็ไปได้ดีนะคะ มีอาชีพเสริมนะก็ไปได้ดีเช่นกันค่ะ ก็คือเดือนนี้มันมาดีหมดนะ ในเรื่องงานนะมาดีหมด ตัวคุณเป็นเดอะซันเลย สว่างสดใส รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะคะ ในเดือนนี้ เราพูดเรากำลังพูดถึงเรื่องงานอยู่นะ คือในเดือนนี้มันไม่มีอะไรให้มันหนักใจเลยสักอย่างเดียวนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ดี หัวหน้างานก็ดีนะคะ ก็คุณจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะคะ อย่า อย่าพึงพอใจกับตัวเองตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำอยู่หรืองานเสริมที่ทำอยู่ หรือ หรืออาชีพใหม่ที่คุณคิดจะทำมันขึ้นมาอีกสักอย่างหนึ่งนะคะ ต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่เรื่อยๆ อย่าหยุดยั้งตัวเองนะ สรุปการงานของคุณในเดือนนี้ผ่าน ผ่านฉลุยผ่านโลดเลยค่ะ ดวงคุณดีมากเลยในเดือนนี้ มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยคุณเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินนะการเงินของคุณโอเคมากเลยค่ะ คุณได้หกเหรียญ คุณได้ คิงเหรียญ King of Pentacles ก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือของเราหมด นะคะ มีเกณฑ์ใช้จ่ายไหมมีค่ะ มีเกณฑ์ให้ลูกให้หลานไหมมีค่ะนะ มีเกณฑ์ทำบุญไหมมีค่ะ ซึ่งก็ คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ บุญเบิญอะไรก็ต้องทำอยู่แล้วเป็นธรรมดา เราได้มาเราก็ต้องอ่าเผื่อแผ่ให้ผู้อื่นบ้าง นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมแบ่งเก็บ เอาไว้เป็นเงินทุนสำรองชีวิตในยามที่เราไม่มี ตรงนี้จะช่วยได้ นะคะ คือ สรุปคือการเงินของคุณในเดือนนี้ผ่านมากด้วยนะคะ เงินเข้ามาเยอะ กับงานที่มาอยู่ หรือบางท่านชอบเสี่ยงโชค นะคะ แต่แต่ตามหน้าไพ่นี้เป็นมาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ กับงานกับกับงานที่ถาโถมเข้ามา <laughs> ลูกค้าที่ถาโถมเข้ามานะคะ แต่ตัวคุณเป็นเดอะซันไงก็ต้องพูดซะหน่อย นะ สรุปการเงินผ่านนะคะ เดือนนี้เงินเข้ามามากหรือมากเลยนะคะ บางท่านมี โอ ที โอ ที เพิ่มก็ได้เยอะตามนั้น นะคะอ่ะต่อไปเรื่องสุขภาพ ในเดือนนี้สุขภาพก็ผ่านเช่นกันค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่อย่างใดเลย นะคะ องค์รวมคือมันดูดีหมดเลย ใครที่เป็นโรคเบาหวานความดันอะไรอย่างนี้ก็อย่าลืมกินยา เป็นประจำแค่นั้นเอง ตัวอื่นดีหมดเลยนะคะ ถ้าหากเจอแสงแดดจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ อย่าลืมใส่แว่นตานะคะ แว่นกันแดด แว่น ยู วี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยถนอมสายตาคุณด้วยว่าเพราะเดือนนี้ถ้าหากเรื่องสุขภาพจะมีปัญหาก็คงจะเป็นเรื่องของ ตาสองข้างของคุณนั่นแหละที่แพ้แสงนะคะ อ่ะ ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดนะคะในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์พบเจอคู่ค่ะไพ่คู่ขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ แต่การที่คุณจะพบเจอคู่นั้น คุณอยู่กับที่อยู่แต่ในห้อง อยู่แต่ที่บ้าน คุณไม่มีทางเจออย่างแน่นอนค่ะนะ ก็ ต้องออกมาค่ะ ออกมากับเพื่อนๆบ้าง ออกมาข้างนอกบ้านบ้าง ทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการพบปะกับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นทำงานเสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำกิจกรรมข้างนอกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นงานคืนสู่เหย้านะคะ ไปไหนกับเพื่อนๆนะ ไป กินข้าวข้างนอกบ้านบ้าง เป็นต้นนะคะ นะ ไม่งั้นถ้าหากว่ายังจมอยู่ที่บ้านก็ไม่เจอ ไม่เจอ นะ <laughs> แต่แต่ดวงเดือนนี้เดือนเดือนดวงเดือนนี้เจอคู่ค่ะ คนโสดนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นก็เช่นกันในเดือนนี้คือพากันออกไป กินข้าวนอกบ้านบ้าง ไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ คือไม่จำเป็นต้องมา กักตัวให้มันมากเกินไป เราดูแล้วว่ามันปลอดภัยแล้วก็พาครอบครัวพาแฟนไปอ่า กินข้าวข้างนอกบ้านไปสังสรรค์นอกบ้านบ้างหรือไปปิกนิกก็ได้นะปิกนิกที่ สนามอ่าสวนสวนอ่าสวนสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยสวน อ่าที่เขา เปิดให้เรานั่งอะไรเงี้ยตอน เย็นๆก็ได้ นะคะออกจากบ้านไปอะไรเงี้ยไปทำกิจกรรมกับครอบครัว นะคะมันก็จะ คือพากันไปเปิดหูเปิดตาบ้างบางทีคนเรามัน คือยุคนี้สมัยนี้มันมันกักตัว มันเบรกตัวเองเป็นไปโดยอัตโนมัติอัตโนมัติอยู่แล้วก็ อยากให้คุณมองมองดูช่องทางที่จะไปไปออกนอกบ้านบ้าง ที่มัน safe safe ด้วยนะไม่ใช่ไม่ safe ไม่ได้นะคะแต่แต่เดือนนี้สุขภาพคุณโอเคดีไม่มีปัญหา นะสรุปคนมีคู่เดือนนี้ก็รักกันดียังครอบครัวก็ยังอบอุ่นดี นะคะมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันดี ไม่ได้มีปัญหาครอบครัวอะไรแต่อย่างใดไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรเลย นะคะมีมีความมีมันเหมือนมีความร่มเย็นเป็นสุขอะในหน้าไพ่นี้นะ มันเป็นความร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขสบายอ่ามันเหมือนมี คือทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้คุณเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะคะคุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีความอบอุ่นน่ะ อบอุ่นเป็นไอละอองอบอุ่นขึ้นมานะคะ ก็ ถ้าจะให้เตือนสติเลยก็ไม่รู้จะเตือนสติอะไรไม่รู้จะติติงอะไรยังไงคนดีในคลิปนี้ก็คนเกิดวันอังคารใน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 เดือนนี้นะรู้สึกอืม มันเป็นเรื่องของความอบอุ่นเป็นกลิ่นอายของความอบอุ่นนะคะออกมาค่ะแล้ว เอ่อ มันมันพูดไม่ถูกมันมีแต่ความสุขอะ สบายก็ไม่ใช่ว่าสบายนะแต่มันมีความสุขมีความเอิบอิ่มอะไรสักอย่างขึ้นมา ค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะติคุณยังไงดี มันเหมือนกับว่าได้ชาร์จพลังเพิ่มอะค่ะ ไปสู้วันต่อไปเดือนต่อไปปีต่อไปอะไรอย่างเงี้ย งานก็ดีเงินก็ดี นะคะครอบครัวก็ดีหมด ก็เลยไม่รู้จะติอะไรยังไงดีสุขภาพก็ดี นะคะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลย นะก็ คือส่วนเรื่องการเสี่ยงโชคนี่แล้วแต่คุณนะคะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบถึงคุณจะไม่ชอบเสี่ยงโชคคุณก็สามารถทำมาหากินและก็ร่ำรวยได้ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคอะไรเลย นะคะนะอ่ะหมดแล้วจริงๆนะคะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ